สนับสนุนโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน
สวัสดีค่ะ ดิฉันหนูนาบงกฎศรีมังคละค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการธรรมะร่วมสมัยค่ะ รายการนี้เป็นรายการธรรมะดีๆ ที่อยากให้หลาย ๆ ท่านได้น้อมนำไปใช้ในการดำเนินชีวิต ซึ่งในวันนี้เราจะได้รับเกียรติจากพระอาจารย์ท่านใดไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ทำไมพระต้องบิณฑบาต ก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าการบิณฑบาตเนี่ยเป็น หน้าที่สำคัญ อย่างหนึ่งของพระที่ เมื่อเราไปสังเกตดูนะในกระบวนการการ อุปสมบท หรือการบวชพระเนี่ย เมื่อบวชเสร็จแล้วเนี่ยพระอุปัชฌาย์ท่านก็จะต้องมีหน้าที่ในการที่จะบอกสิ่งที่เป็นหน้าที่ของพระ สิ่งที่พระควรทำแล้วก็สิ่งที่พระทำไม่ได้นะหนึ่งใน สิ่งที่พระเนี่ยจำเป็นต้องทำ ก็คือเรื่องของการออกบิณฑบาตนะว่าการบรรพชาอุปสมบทเนี้ย อาศัยการเที่ยวบิณฑบาตเนี่ย เป็นเครื่องยังชีพหมายถึงว่าก็ พระเนี่ยเบื้องต้นเลยก็ต้องบิณฑบาตแต่ทีนี้ ในการ บอกอนุศาสตร์ภาษา เป็นทางการเรียกว่าบอกอนุศาสตร์เนี่ยท่านก็จะอธิบายว่านอกจากเรื่องการบิณฑบาตแล้วถ้าเกิดมีญาติโยม นิมนต์ให้รับอาหาร โดยที่ไปถวายที่วัดบ้างนิมนต์มารับที่วัดนิมนต์มารับที่บ้านบ้างไปถวายที่วัดบ้างก็ สามารถที่จะรับได้คือพระพุทธเจ้าอนุญาต ก็หมายความว่าการบวชนะการบวชพระ ก็ดีการบวชเป็นสามเณรก็ดีเนี่ยเบื้องต้นเนี่ย สิ่งที่จะเป็นเครื่องยังชีพก็คือการออกบิณฑบาตการออกบิณฑบาตคืออะไรก็คือ การที่พระสงฆ์สามเณรเนี่ยถือ บาตร ที่มีลักษณะตามที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตในพระวินัยเนี่ยออกไปตามละแวกบ้านนะเพื่อ ภาษาอย่างสุภาพก็เรียกว่าเพื่อไปโปรดโยม ก็เพื่อออกไปบิณฑบาตก็คือไป ขอรับความอนุเคราะห์นะ จากพุทธบริษัทในส่วนที่เป็นอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยเขาจัดหาอาหารเป็นข้าวเป็นน้ำ เพื่อจะอนุเคราะห์ให้การบวชเนี่ยเป็นไปได้เพราะว่าการบวชพระนะหรือการบวชเณรเนี่ย โดยเฉพาะในเถรวาทนะ ไม่สามารถที่จะพระเณรเนี่ยไม่สามารถที่จะยังชีพ ด้วยวิธีการอื่น นอกเหนือไปจากการส่วนที่พระผู้มีพระภาคเจ้าในทรงอนุญาตไว้ได้พูดง่ายๆว่าไปทำอาชีพแบบชาวบ้านเนี่ยไม่ได้ ไปปลูกผักไม่ได้ไป ปลูกข้าวไม่ได้ทำการค้าขายไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็เหลือ หนทางหรือช่องทางวิธีการเดียวเท่านั้นที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตไว้ในอริยวินัย ก็คือข้อปฏิบัติในพระศาสนานี้ก็คือการออกบิณฑบาต ที่พูดเมื่อสักครู่นี้ว่า ทำไมถึงระบุออกไปว่าเฉพาะแต่เถรวาทเพราะว่า ในฝั่งของมหายาน ต้องพูดในภาพใหญ่หรือภาพกว้างอย่างนี้ว่าพุทธศาสนาในโลกปัจจุบันนี้ ปรากฏชัดว่ามีนิกายหลักๆอยู่2นิกายก็คือมหายานนะ แล้วก็เถรวาทเอาเฉพาะในเถรวาทเราเนี่ยก็มี5ประเทศนะที่เป็นเถรวาทหลักก็คือประเทศไทยประเทศเมียนมากัมพูชาศรีลังกาแล้วก็ลาวนะ5ประเทศนี้ถือว่าเป็นเถรวาท ในส่วนที่เป็นมหายานเนี่ยก็นอกเหนือจากนั้นที่อยู่ในจีนในทิเบต ในญี่ปุ่นในเกาหลีในเวียดนามนะอันนี้ก็เป็นมหายาน หลักๆทีนี้ในส่วนของมหายานเนี่ยเขาก็มีการปรับตัวไปตามวิถี การใช้ชีวิตของประชาชนในประเทศนั้นๆยกตัวอย่างในประเทศจีนเนี่ย พระเนี่ยออกบิณฑบาต น่าจะเป็นเรื่องที่ เรียกว่า ไม่ถูกใจนะของชาวบ้านตั้งแต่สมัยก่อนแล้ว เพราะเขาก็มีความเห็นว่าพระก็ จะอยู่เฉยๆถึงตื่นเช้ามาแล้วก็ถือบาตรออกไปรับบาตรจากชาวบ้านมาก็ดูจะเป็นการเอาเปรียบเขามองกันว่าอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยพระก็ต้องมีการปรับตัวนะเพื่อให้พุทธศาสนาหรือการเผยแผ่ คำสอนของพระพุทธเจ้านี่เป็นไปได้ ก็มีการทำไร่ไถนามีการทำอาหารหุงอาหารกันตามปกติ ก็เป็นเรื่องที่ปฏิบัติกันได้อย่างถูกต้องชอบธรรม ในส่วนของมหายาน แต่ในของเถรวาทเราเนี่ยถือเอาตามหลักพระวินัยเดิม ที่พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงบัญญัติไว้เพราะฉะนั้นนอกจากเรื่องการบิณฑบาตแล้วจะไปทำอาชีพอื่นเนี่ย คำว่าทำอาชีพก็หมายถึงว่า <laughs> ไปทำมาหากินนะหาจริงๆแล้วความหมายของการทำมาหากินหรืออาชีพเนี่ยก็เพื่อให้มีเงินทองมาจุนเจือ ในการใช้ชีวิตนะจะเป็นข้าวเป็นน้ำเป็นปลาเป็นไฟฟ้าเป็นอะไรก็แล้วแต่ล้วนต้องใช้เงินทั้งนั้นเพราะฉะนั้นการประกอบอาชีพก็มีส่วนที่เป็นเครื่องแลกเปลี่ยนก็คือเงินตรา ทีนี้ใน ส่วนเฉพาะของพระเนี่ย จะทำอย่างนั้นไม่ได้นะในเถรวาทเราเนี่ยทำอย่างนั้นไม่ได้โดยเฉพาะในประเทศไทย อาจจะมีอย่างนี้เรียกว่าในต่างจังหวัดเนี่ยบางที ชาวบ้านเขาขาดกำลัง บางทีก็จะมาขอความอนุเคราะห์ให้สามเณร ที่อยู่ในวัดตามต่างจังหวัดเนี่ยไปช่วยเกี่ยวข้าวซึ่งเรื่องนี้เราก็เห็นกันมานานแล้วโดยเฉพาะใน บริเวณรอบนอกกรุงเทพมหานครออกไปคนกรุงเทพอาจจะไม่ค่อยเคยเห็น แต่ว่าถ้าเป็นต่างจังหวัดจะเป็นภาคเหนือบ้างภาคอีสานอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็จะเห็นว่าบางทีในวัดที่เป็นสำนักเรียนแล้วก็มีพระเณรอยู่กันมากๆเนี่ยชาวบ้านบางทีเขา ขาดแรงงานขาดกำลังจะเรียกว่าขาดแรงงานก็จะ ดูไม่เหมาะสมเรียกว่าขาดคนช่วยนะแล้วจะบางทีเจ้าของไร่เจ้าของนานั้นก็เป็นผู้อนุเคราะห์ ถวายการอุปถัมภ์สำนักเรียนมาเพราะฉะนั้นพอถึงเวลาแล้ว ก็เป็นการแสดงน้ำใจนะสามเณรก็ไปช่วย เกี่ยวข้าวบ้าง อะไรลักษณะนี้ก็เป็นเรื่องที่เห็นกันอยู่โดยปกติทั่วไปตามต่างจังหวัดในสมัยก่อนสมัยนี้อาจจะน้อยลงไปแต่ก็ยังจะมีบางที่บางแห่งอยู่บ้างซึ่งก็เป็นเรื่องที่ในวิถี ของวัฒนธรรม บริบทของสังคมนั้นๆเนี่ยเขาอนุญาตให้ทำ แต่ในส่วนของโดยทั่วไปแล้วเนี่ยพระเนี่ยก็จะไปทำอย่างนั้นเนี่ยก็ทำไม่ได้เพราะฉะนั้นเหลือแต่การเรื่องของการบิณฑบาตอย่างเดียว อันนี้ก็เป็นการตอบคำถามที่น้องๆทางบ้านถามเข้ามาว่าทำไมพระต้องออกบิณฑบาตก็ต้องตอบโดยสรุปว่าก็เพราะว่า พระเนี่ยทำอาชีพ ทำการเลี้ยงชีพด้วยวิธีอื่นไม่ได้มันผิดแล้วก็ มันผิดจาก พระวินัยที่พระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยทรงบัญญัติเอาไว้ ก็ต้องใช้วิธีการออกบิณฑบาตขอความอนุเคราะห์แล้วใน ทางกลับกันเนี่ยพระเนี่ยเมื่อ ได้รับการอุปถัมภ์นะได้รับการอนุเคราะห์จากชาวบ้าน หาข้าวหาน้ำให้ฉันให้อยู่ให้ร่างกายนี้มันเป็นไปได้แล้วก็ศึกษา พระธรรมคำสอน ของพระผู้เจ้าแล้วก็อนุเคราะห์ ชาวบ้านโดยวิธีการต่างๆหลักๆก็เป็นเรื่องของการแนะนำ ในกุศลธรรม แนะนำเรื่องของการปฏิบัติตนเพราะว่าบางเรื่องเนี่ย ญาติโยมไม่มีเวลาที่จะมาศึกษาว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยทรงแนะนำอย่างไร ยกตัวอย่างเช่นว่าเรื่องของทิศทั้ง6เนี่ย พ่อแม่ควรจะปฏิบัติต่อลูกอย่างไรลูกควรจะปฏิบัติต่อพ่อแม่อย่างไร ควรจะปฏิบัติต่อครูบาอาจารย์อย่างไรครูบาอาจารย์ควรจะปฏิบัติต่อลูกศิษย์อย่างไรยกตัวอย่างเช่นว่า หน้าที่ที่บิดามารดาจะพึงปฏิบัติต่อบุตรเนี่ย ก็คือ หนึ่งเลยเรื่องแรกเลยที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำว่า พึงห้ามบุตรธิดานั้นจากการทำสิ่งที่เป็นบาป ภาษาที่แปลออกมาโดยตรงจากพระไตรปิฎกท่านใช้คำว่าห้ามบุตรธิดาเสียจากการทำความชั่วคืออะไรก็ตามที่ทำมาแล้วมันทำให้เกิดความเดือดร้อนแก่ตนและผู้อื่นเนี่ยพ่อแม่ต้องห้ามก่อน เนี่ยบางทีพ่อแม่ก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะตกลงแล้วเราจะยังไงบางทีปู่ย่าตายายก็ดุก็ มีความ เข้มงวดมากทีนี้มาถึงลูกของตัวเอง หะก็จะอนุญาตให้ทำไปเสียทุกอย่างซึ่งบางทีก็เป็นการสร้าง อุปนิสัยที่จะก่อให้เกิดความเดือดร้อนแก่บุตรหลานของตนเองในอนาคตซึ่ง พอมาได้ศึกษาจากไหนก็จากพระเนี่ยที่ท่านมีเวลาไปเปิดดูอ๋อในพระสูตรนั้นพระสูตรนี้พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตทรงแนะนำเอาไว้ว่าพ่อแม่ต้องทำอย่างนี้ก็เป็นการเกื้อกูลกันนะในทางกลับกันชาวบ้านถวายข้าวถวายน้ำแก่พระพระก็อนุเคราะห์ชาวบ้านด้วยการแนะนำสิ่งที่ถูกต้องตามที่พระพุทธเจ้าในทรงอธิบายเอาไว้ นะทีนี้ในส่วนของเรื่องการบิณฑบาตเนี่ยเราก็จะเห็นว่า ในปัจจุบันนี้มีข้อกำหนดเพิ่มเติมขึ้นมาเกี่ยวกับการบิณฑบาตว่า ถ้าอยู่ในเมือง จังหวัดใหญ่ๆเนี่ยเกินกว่า9 โมงเช้าไปแล้วเนี่ย ท่านก็จะกำหนดว่าพระไม่ควรจะออกบิณฑบาต ซึ่งจริงๆแต่เดิมมาอันนี้ก็ต้องพูดในสองส่วนก็คือว่าในส่วนของพระวินัยด้วยนะแล้วก็ในส่วนของข้อปฏิบัติที่เหมาะสมสอดคล้องกับ โลกในปัจจุบันนี้ด้วยคือสมัยก่อนเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยทรง บัญญัติพระวินัยว่าที่ว่า ไม่ให้พระภิกษุเนี่ยฉันภัตตาหารของเคี้ยวของฉันเนี่ยหลังจากเวลาเที่ยงไปก็หมายความว่าเรื่องการบิณฑบาตของพระเนี่ย ตั้งแต่เช้าไปจนถึงเที่ยง เหมาะสมแก่บริบทของสังคมนั้นๆในตอนไหนก็ไปได้ทั้งนั้นเพียงแต่ว่าเลยเที่ยงไปแล้วเนี่ยอย่าเอาไปบิณฑบาตเท่านั้นเองถ้าบอกบิณฑบาตก็เป็นอาบัตินะ ห้ามฉันตั้งแต่หลังเที่ยงไปจนกระทั่งถึงพระอาทิตย์ขึ้นอันนี้ก็เป็นข้อปฏิบัติที่เชื่อมโยงกับเรื่องของการ รับบิณฑบาตแต่ในปัจจุบันนี้ เราก็จะเห็นว่าทาง ส่วนการบริหารคณะสงฆ์เนี่ยก็ประกาศออกมาว่าพระเนี่ยไม่ควรจะบิณฑบาตหลัง9 โมงเช้าไปเพราะว่ามันก็จะเป็นการรบกวนเพราะชาวบ้านเขาก็บางที่เขาก็ไปทำงานกันแล้วก็อยู่แต่คนแก่ๆที่บ้านเนี่ยไปบิณฑบาตตอนนั้นบางทีก็ไม่เหมาะไม่สม นะแล้วก็เป็นช่องทางที่มิจฉาชีพ จะใช้คือผู้ที่ปลอมบวชวันทั่วไปหลังจากบิณฑบาตเสร็จแล้วก็ ใส่เสื้อใส่ผ้าใช้ชีวิตตามปกติพอถึงตอนเช้ามาก็ห่มผ้าออกไปรับบิณฑบาตอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งโดยปกติที่รู้กันเป็นเครื่องป้องกันส่วนหนึ่งก็คือว่าไม่เกิน9 โมงถ้าเกิน9 โมงเช้าไปแล้วก็ไม่ควรจะออกบิณฑบาตแล้วแต่ว่าถ้าย้อนไปดูพระวินัยแต่เดิมมาของแต่เดิมเนี่ยท่านก็ไม่ได้ระบุหรอกว่าต้องออกไปบิณฑบาตตอนไหนเพียงแต่ว่าให้อยู่ในระหว่างตั้งแต่ช่วงพระอาทิตย์ขึ้นไปจนกระทั่งถึงเที่ยงวัน อันนี้ก็เป็นส่วนที่ อยู่ในพระวินัยซึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องการรับบิณฑบาต
ค่ะธรรมะดีๆแบบนี้ยังไม่หมดเวลานะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
ชีวิตเป็นสิ่งที่สลับซับซ้อนและหลากหลาย แต่สิ่งที่มีความหมายต่อชีวิตที่สุดคือแม่ จะให้คนสักกี่คนชุบเลี้ยง จะให้กายสักกี่กายมาสัมผัส ก็ไม่มีใครจะเสมอเหมือน จากหนังสือแม่ชีวิตคืออะไร โดยปิยะโสภณ
สนับสนุนโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน
ทำไมต้องถอดรองเท้า ตอนใส่บาตร เป็นของผู้ที่จะใส่บาตรพระนะส่วนหนึ่ง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่อาจจะพูดให้เกี่ยวที่แสดงเรื่องที่เชื่อมโยงกันได้คือทำไมพระต้อง ถอดรองเท้าออกบิณฑบาตก็ต้องบอกว่า คือเดิมทีเนี่ยในส่วนของพระเองเนี่ย ในสมัยพุทธกาลเนี่ยรองเท้าเนี่ยไม่ใช่เป็นของใช้โดยปกตินะทั่วไปเหมือนในปัจจุบันนี้เนี่ยคนไม่ใส่รองเท้านี่ถือว่า จะไม่ค่อยสอดคล้องกับวิถีชีวิตของคนในปัจจุบัน แต่ถ้าเป็นในสมัยก่อนเนี่ยรองเท้าเนี่ยไม่ได้เป็นของใช้ปกติในชีวิตประจำวันอย่างเดียวแต่เป็นเครื่องแสดงถึงฐานะนะของผู้ใช้ด้วยว่าผู้ที่มีรองเท้าใช้เนี่ยถือว่าเป็นคนชั้นสูงนะเรียกว่าเป็นคนชั้นสูง ทีนี้ในส่วนนี้ต่อมาก็มี พระวินัยที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติเพิ่มเติมจากการที่ ท่าน ลูกศิษย์ของท่านพระมหากัจจายนะก็คือท่านพระโสนกุติกันนะเนี่ย คือท่านพระโสนกุติกันนะเนี่ยเป็นหนึ่งในพระสีติมหาสาวกซึ่งเป็นลูกศิษย์ของท่านพระมหากัจจายนะ ท่านอยู่ในบริเวณที่เรียกว่าเป็นปัจจันตชนบท คือชายแดนนะว่างั้นเถอะ มีข้อปฏิบัติหลายประการที่ไม่สอดคล้อง กับการใช้ชีวิตนะกับการดำรงชีวิตของพระสงฆ์ ใน ประเทศชายแดนเรียกว่าอย่างนั้นเรียกว่าในส่วนของชายแดนธุรกันดาร ภาษาอังกฤษในปัจจุบันนี้ก็น่าจะเรียกว่า remote area คือพื้นที่ที่มันธุรกันดารมากห่างไกล เช่น ถนน ก็ตามหรือที่ต่างๆก็ตามภายในส่วนที่เป็นมัชฌิมประเทศหรือพูดง่ายๆว่าในส่วนที่มันเจริญแล้วเนี่ย ถนนหนทางนี่เรียบนะ มีฝุ่นบ้างแต่ว่าก้อนหินก้อนกรวดที่ จะเป็นอุปสรรคต่อการ ถอดรองเท้าเดินเนี่ย ไม่มีแต่ว่าในส่วนที่เป็นปัจจันตชนบทเนี่ยหินเล็กๆที่มีความคม เหมือนกรวดนะหินก้อนใหญ่ๆที่มีความแหลมความคมเนี่ยมีอยู่ทั่วไปเพราะฉะนั้นตอนที่ท่านพระโสนกุติกันนะเนี่ย เข้ามาเฝ้าพระพุทธเจ้าท่านพระมหากัจจายนะซึ่งเป็นผู้บัญชาเนี่ยก็ ฝากเรื่องฝาก proposal มาฝากเรื่องมาทูลขออนุญาตกับพระพุทธเจ้าว่า เอ๊ะอย่างเรื่องนี้เรื่องการใส่รองเท้าเนี่ย ในส่วนที่เป็นมัชฌิมประเทศในส่วนกลางเนี่ย พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงห้ามเอาไว้ ยกเว้นไว้แต่ว่าภิกษุนั้นมีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยก็เป็นข้อยกเว้นแต่ใน พื้นที่ที่ห่างไกลซึ่งถนนหนทางเนี่ยเต็มไปด้วยก้อนกรวดเต็มไปด้วยหนาม ก้อนกรวดก้อนเล็กก้อนหินก้อนใหญ่ซึ่งมีความแหลมความคมเนี่ย ไม่เหมาะเลยกับการเดิน เท้าเปล่านะ ท่านก็ขอว่าสำหรับพระภิกษุที่อยู่ในพื้นที่ทุรกันดารอย่างนี้ จะขอพระบรมพุทธานุญาตให้สามารถสวมรองเท้าได้พระเจ้าก็ทรงอนุญาต ก็โดยลักษณะนี้เพราะฉะนั้นในการออกบิณฑบาตของพระเนี่ย ความจริงไม่ผิดพระวินัยนะที่เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็น ส่วนของปัจจันตประเทศคือส่วนที่เป็นมัชฌิมประเทศเนี่ยกำหนดอยู่ในส่วนกลางของอินเดียเท่านั้นพ้นจากเขตกำหนดนั้นไปถือว่าเป็นปัจจันตประเทศทั้งหมดเพราะฉะนั้นในเมืองไทยเอง พระสวมรองเท้าบิณฑบาตได้ไหมถ้าเป็นรองเท้าที่ ถูกต้องตามที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตไว้ในพระธรรมวินัยเนี่ยพระเนี่ยใส่รองเท้าบิณฑบาตได้แต่ไม่เป็นที่นิยมแต่ไหนแต่ไรมา เพราะฉะนั้นพระเนี่ยก็จะถือตามแบบที่พระพุทธเจ้า ทรงปฏิบัติอยู่ ในสมัยที่พระองค์ทรงพระชนอยู่ก็คือว่าทรงเสด็จพระดำเนินไปด้วยเท้าเปล่า เพราะฉะนั้นพระเนี่ยในเถรวาทส่วนใหญ่โดยเฉพาะในประเทศไทยเนี่ยก็จะมีคติว่า เวลาที่บิณฑบาตเนี่ยก็จะถอดรองเท้าไปให้เหมือนกับเวลาที่พระพุทธเจ้าเนี่ยยังทรงพระชนอยู่ ก็เป็นการทูลถวายเป็นการถวายความเคารพในทางหนึ่งนะทีนี้พูดถึงโยม ทำไมโยมต้อง ถอดรองเท้า คำว่าต้องถอดเนี่ยก็ต้องพูดอย่างนี้บอกว่าพระเนี่ยมีพระวินัยข้อหนึ่ง ในการรับบิณฑบาตจากโยมเนี่ย ถ้าโยมใส่รองเท้าพระเนี่ยไปรับบิณฑบาตโดยที่โยมผู้นั้นเนี่ยหนึ่งไม่ได้เป็นคนแก่ สองไม่ได้มีอาการเจ็บป่วยเจ็บไข้ ถ้าพระพิจารณาเห็นว่าเขาใส่รองเท้าอยู่เนี่ย ตามพระวินัยเนี่ยก็ ไม่สามารถที่จะรับบาตรได้ พระรับบาตรเนี่ยพระจะเป็นอาบัติคือพระพุทธเจ้าท่านปรับโทษเอาไว้ แต่ถ้าว่าพิจารณาเห็นแล้วว่าเว้ยเขาใส่รองเท้าที่มันดูแล้วมันไม่เหมาะเลยบางทีบางคนใส่ผ้าใบ นะบางคนใส่ผ้าใบแล้วพื้นที่จะยืนโดยสะดวกก็ไม่มีบางทีเขาถอด รองเท้าออกใส่รองเท้าอยู่เวลายืนก็ยังยืนอยู่บนรองเท้านั่นเองซึ่งก็เป็นลักษณะที่สูงกว่า ที่พูดอย่างนี้ก็เพราะว่า ในพระวินัยนะที่มาที่ไปของสิกขาบทบทนี้มันเชื่อมโยงไปถึงว่าไอ้การที่ผู้ สวมรองเท้า ใส่บาตรพระเนี่ย เขาไม่ได้มันมีความคิดอยู่อย่างหนึ่งที่อยู่ในเรื่องเหล่านี้ว่าเขาไม่ได้มองเห็นเป็นเรื่องการของการถวาย ไม่มองเห็นเป็นเรื่องของการถวายอาหารบิณฑบาตแต่มองเป็นเรื่องของการให้ทานเหมือนกับให้ข้าวให้น้ำขอทาน ซึ่งพระเนี่ย ถึงแม้ว่าจะขอก็เรียกว่าเป็นการขอโดยอริยวินัย คือไม่ออกปากพระเนี่ย <laughs> บิณฑบาตไปแล้วสมมุติว่าโยมจะใส่บาตรอยู่ที่หน้าร้านข้าวแกงบอกโยมอ้าวโยมวันนี้ขอเป็นแกงเผ็ดวันนี้ขอเป็นผัดผักเนี่ยพระทำไม่ได้นะเป็นอาบัติเป็นอาบัตินี่คือเป็นโทษทั้งในเวลารับแล้วก็ในเวลาฉัน ภาษาบาลีท่านใช้คำว่าอาโลเปอาโลเปฉันไปทุกคำทุกคำเป็นอาบัติทุกคำ พระเนี่ยไม่สามารถจะไปกำหนดได้ยกเว้นแหวะไว้แต่ว่าผู้ที่เป็นทายกหรือผู้ถวายเนี่ยเขาปวารณาคือบอกกับพระว่า ขอโอกาสพระคุณเจ้าหรือพูดง่ายๆคือว่าถ้าพระคุณเจ้าอยากฉันอะไรบอกได้เลยเดี๋ยวโยมบอกให้แม่ค้าตักให้อย่างเนี้ยได้แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่พูดเนี่ยพระจะไปออกปากขอไม่ใช่เฉพาะแต่ เรื่องของอาหารบิณฑบาตเรื่องอื่นก็เช่นเดียวกันพระเนี่ยจะไปออกปากระบุถ้าเขาไม่ได้เปิดโอกาสก็คือบอกไว้ก่อนว่า หลวงพี่หลวงพ่อ ถ้าหลวงพี่ต้องการแบบไหนบอกโยมได้แล้วโยมจัดให้อันนี้เขาเรียกว่ากระทำปวารณาคือขอโอกาสเอาไว้พระนี่ก็บอกได้แต่เวลาบอกก็ต้องระมัดระวังต้องไม่บอกในลักษณะที่ แสดงอาการอยากได้นะ เวลาพูดเนี่ยท่านก็กำหนดเอาไว้ต้องใช้ปริกถาคือพูดให้เขาเข้าใจเองว่าควรจะทำอย่างไร ไปบอกเอาตรงๆตรงๆว่าเอาแกงนี้นะต้องเป็นแกงเนื้อต้องเป็นแกงไก่ <laughs> อะไรลักษณะนี้พระก็ทำไม่ได้นะแต่ว่าถ้า ในกรณีที่กล่าวถึงเมื่อสักครู่เนี่ยว่าโยมเขาปวารณาแล้ว หลวงพี่สุขภาพหลวงพี่เหมาะแก่การฉันเนื้อวัวไหมถ้าไม่เหมาะเป็นเนื้อปลาได้ไหมเนื้อไก่ไม่ได้ไหมอย่างนี้ก็บอกเขาได้นะเป็นความเหมาะสม ย้อนกลับมาเรื่องเมื่อสักครู่เนี่ยว่าพอเป็นเรื่องของการแทรกเรื่องความคิดนะวิธีคิดว่า เราให้ขอทานพระไม่ใช่ขอทาน ถึงแม้ว่าในบางบริบทพระผู้มีพระภาคเจ้าจะทรงเปรียบพระองค์เองภิกษุว่าเป็นผู้ที่ยังชีพด้วย ข้าวปลานาเนื้อที่ผู้อื่นเขามอบถวาย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพระต้องลดตัวไปทำตัวเหมือนขอทานนะ เพราะฉะนั้นก็จะมีข้อปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงบัญญัติเอาไว้ว่าเนี่ย ถ้าเขาใส่รองเท้า ถ้าเขา อยู่บน ยานพาหนะ ถ้ามันเป็นความไม่สะดวกของเขาจริงๆมีความจำเป็นต้องรีบต้องไปอะไรก็แล้วแต่อันนี้ก็ทำได้ คือถ้า ทายกผู้ถวายเนี่ยอยู่บนรองเท้าสวมรองเท้าอยู่ใส่บาตรพระแล้ว ตัวผู้ถวายนั่นเองมีความเห็นหรือมีความคิดว่า เขาให้ข้าวให้น้ำขอทาน พระเนี่ยรับไม่ได้รับแล้วเป็นอาบัติ เพราะฉะนั้นก็ต้องให้เขาถอดรองเท้าที่นี้อย่างที่กล่าวถึงเมื่อสักครู่นี้ว่าในบริบทปัจจุบันเนี่ยบางทีญาติโยม ออกไปทำงาน ใส่รองเท้าอะไรไปเรียบร้อยแล้วจะถอดรองเท้าจะแก้รองเท้าก็ไม่สะดวกก็ควรปฏิบัติในลักษณะนี้ว่าตัวผู้ที่เป็นทายกคือผู้ที่จะใส่บาตรเองก็ต้อง แจ้งให้หลวงพี่ท่านทราบหลวงพ่อท่านทราบว่าหลวงพี่ครับหลวงพ่อครับขอโอกาสนะครับวันนี้ผมไม่สะดวกที่จะถอดรองเท้า ขออนุญาตใส่บาตรคือถ้าพระมีความเข้าใจว่าเขา ขอโอกาส ด้วยความเคารพอย่างนี้จริงๆนะ ก็อนุเคราะห์เขาได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าท่านไม่สบายใจก็ปฏิบัติไปให้ถูกต้องตามพระวินัยอันนี้ก็เป็นข้อปฏิบัติที่จะพึงเลือกเฟ้นนะตามอัธยาศัย แต่ว่าถ้าเป็นคนแก่ เป็นคนที่มีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยปรากฏชัดเจนเนี่ยอันนี้ก็ไม่เป็นอาบัตินะเนี่ยโดยตรงนะ อันนี้ก็น่าจะเป็นส่วนที่ตอบคำถามได้ชัดเจนทั้งสองส่วนนะส่วนของทายกผู้ถวายผู้ที่จะใส่บาตรเนี่ยว่าทำไมต้องถอดรองเท้าคือถ้าเป็นสมัยก่อนรองเท้ามันถอดง่ายสมัยปู่ย่าตายายเรารองเท้าแตะรองเท้าคีบ ถอดง่ายแล้วก็เป็นการส่วนหนึ่ง เป็นการแสดงออกถึงความเคารพอย่างสูงสุดที่จะอนุเคราะห์ให้พระสงฆ์ท่าน อยู่ห่างจากอาบัติ อยู่ห่างจากอาบัติเขาก็ถอดรองเท้าคนเฒ่าคนแก่เขาก็ถอดรองเท้าแต่บางทีก็อย่างที่กล่าวถึงเมื่อสักครู่นี้ว่าในปัจจุบันบางทีบริบทของสังคมมันก็เปลี่ยนไปบ้างเพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการเกื้อกูลต่อกันทางโยมก็ถ้าในบางวันที่ไม่สะดวกบางทีบางวันใส่รองเท้าขาวถุงเท้า ใส่รองเท้าขาวมาถอดแล้วเหยียบลงไปบนพื้นก็เป็นเรื่องลำบาก ก็ บอกกล่าวให้หลวงพี่ท่านทราบว่าขออนุญาตนะครับหลวงพี่วันนี้ผมไม่สะดวกถอดรองเท้าแต่ถ้าเกิดวันไหนเราใส่รองเท้าแตะออกมาใส่บาตรพระท่านก็ปฏิบัติได้โดยการแสดงความเคารพต่อท่านก็ถอดรองเท้าออก นะอันนี้ก็เป็นส่วนที่ เป็นรายละเอียดของเรื่องในส่วนคำถามที่ว่าทำไมเวลาใส่บาตรต้องถอดรองเท้า
สนับสนุนโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน
ค่ะและสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะก็อยากให้ทุกท่านนะคะได้ติดตามชมธรรมะดีๆแล้วน้อมนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตของเราค่ะซึ่งทุกท่านเองสามารถจะติดตามชมได้นะคะผ่านทาง Facebook ฝ่ายเผยแผ่ wat praram9 หรือที่ YouTube wat praram9 ภาษาอังกฤษค่ะวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามชมนะคะดิฉันหนูนาบงกฎศรีมังคละและทีมงานลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ
คือพระเนี่ยถ้าใส่รอง ถ้ารับบาตรนะจากโยมที่ใส่รองเท้าใส่บาตรเนี่ยเป็นอาบัติทุกกฎนะ ทีนี้ มีข้อยกเว้นว่าหนึ่งถ้าโยมคนนั้นเนี่ยไม่สบาย เขาใส่รองเท้านะเราก็สามารถที่จะรับบาตรเขาได้สองเขาแก่มีอายุมากไม่สะดวกบางทีก็เป็นรองเท้าสุขภาพถอดแล้วก็ไม่สะดวกก็สามารถที่จะรับได้ทีนี้ มันมีข้อที่ควรจะต้องพิจารณาเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือว่า ในปัจจุบันนี้ เวลาที่พระ